ที่ต่อไปนะครับขอไมค์โต๊ะ2ด้วยครับ
โน่สายล่อฟ้า ครับพี่
Hey yeah yeah hey yeah yeah I can hey.
ห้องตายเหรอมึงจะไล่แขกในร้านกูไงฮะหรือมึงจะให้กูตกงานวะฮะ
ตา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 ไม่มีใครแล้วเนี่ย
เขินจุงเบยทุกคนเขายังไม่รู้เลยดูดิ เขินจุงเบย
พี่ฝ้าย
อะไรอ่ะ ทำไม พูดไกลๆได้ไหมอ่ะ
ใช่เหรอ
โอ้ยเขินจูอ่ะดูสิโอ้
อันนี้คืออะไรน้ำลายหรือน้ำตา
ไม่มันคืออะไร มันคือแบบมันคือ glitter แต่ว่ามันแหลว
มันแหลว
ใช่โอ้ยเขินจู เฮ้ย เราจะบอกว่าขอบคุณที่ดูรายการเล่นด้วยกันแล้วก็เข้าใจหนูมาโดยตลอดขอให้พี่มีความสุขมากๆเป็นกำลังใจให้พี่ในทุกๆเรื่องนะจ๊ะ ไม่รอ
รักเธอ แต่เธอไม่เคยรู้ ฉันรักเธออยู่
เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เราจะเล่นกันวันนี้คือโทรหา ภายใน10 วิ ง่ายโอเคถ้าใครโทรไม่ได้ก็ให้เดี๋ยวให้เพื่อนโทรให้แทนได้นะจ๊ะ
ให้จี้ต่อเลยละกัน
Okay.
จี้เหรอ ก็ เราไอ้นี่ใช่ไหมเราไม่ได้แบบไปซ้อมเต้นเลยแล้วก็ได้อยากได้ยินเสียงคนคนนึงหนูจะ โทรหาพี่เต้น ไม่เคยได้ยินเสียงจากโทรศัพท์อยากได้ยิน ให้พี่ปันโทรพี่ปันโทรให้หน่อย
รับเลย
2
3 4 5
เฮ้ยรับได้เลย
เฮ้ยพี่เต้น
9
แล้ว 7 โอ้ ผิดแล้วผิดลาย
บายบาย
เสียงพี่เต้นเลยตลอดระยะเวลาที่กักตัวมาแล้วยังไม่ได้ยินเสียงพี่เต้นเลย
แป๊บนึง แป๊บนึงนะ
ฮะ
จีจี้ this is tennis แล้วจีจี้เลือกโทรหาเองแต่ว่ามันไม่มีโทรศัพท์ให้ข้าโทรให้แล้วโทรเราเองไม่ได้รับ แล้วเองก็โทรกลับมาก็เลย
มันเศร้า
เอาไงดี
จีจี้จีจี้พูดอะไร
หน้าดำแล้ว
กับเต้น
เขินจนหน้าดำ
ใช่ใช่ใช่คือแพ้แล้วแต่ว่าจีจี้อยากได้ยินเสียงเอง
เขาบอกว่าคิดถึง จีจี้จีจี้พูดแบบตะกี้สิที่ว่าอะไรนะทำไมถึงอยากได้ยินเสียง
ไม่ก็แบบแฟนคลับไงแฟนคลับคิดถึง
แฟนคลับที่ชื่อจีจี้
โป๊แตกไหมไม่ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอ้เธอไม่เหมือนตอนที่กระเตนยังไม่มาเลยเธอ
หนูใจกล้าพี่เจออย่าย้ำปากเก่ง
ไม่ผิดหรอกที่ยังเขิน
คืออยากบอกรักใครแล้วก็พูดสั้นๆก็ได้
สั้นๆโอเค
เป็นโอกาสของคุณ
ต่อไป
ถ้าเปิด
ไม่ต่อไปต่อไปก่อน
เอ้ยคนนี้แสดงว่าต้องมาไม่ธรรมดาแน่นอน
ธรรมดา ฝากบอก พี่เต็น ว่าก็ไม่มีอะไรอยากบอกอะแค่ ว่า พี่เจอตลอดเลย เพราะว่าขอให้พี่เต็นมีความสุขครับ คือต้องเรียกเขามาเลย อันนี้คือท่าในเพลงหรือท่าโพส ไม่จริงๆเต้นอยู่เต้นอยู่ พี่เต้นเหมือนงานวันแม่ตอนนี้เหมือนเขียนการ์ดอวยพรแม่ ทูพี่เต้น ชอบที่พี่เต้นเป็นพี่เต้น ขอให้พี่เต้นมีความสุขในชีวิตขอให้พี่เต้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้พี่เต้นน่ารักแบบนี้ตลอดไป Love you จุ๊บจุ๊บ นี่ตั้งใจมาก
ร้านเนี่ยอยากไม่ใช่
นี่ของแฟนคลับ
เอาหัว อะไรนะเราต้องทำอะไรหนูไม่รู้ว่าหนูทำอะไร
เขาบอกว่ารักเขาว่าห้ามเรียกชื่อเรา
ขอให้จีจี้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปได้ ขอให้งานเข้าเยอะๆเงินเยอะๆอะไรดีอยากได้อะไร ไม่อยากได้อะไรเหรอ ขอให้วรตะพีโพดังๆขอให้คิดสิ่งใดสมปรารถนาแล้วก็มีความสุขมากๆกล้องไหนคะเนี่ยมีความสุขมากๆนะจ๊ะโอมเพียง
รับพรครับรับ
อันดับหนึ่งในหัวใจ ต้องเป็นเธอของฉันเท่านั้น เลย
คืออยากบอกรักใครแล้วก็พูดสั้นๆก็ได้
สั้นๆโอเค
เป็นโอกาสของคุณ
พี่ฝ้ายใช่ปะ
ฝากส่งสารไปให้พี่เป้ด้วยนะคะ
เลยอ่ะพี่ฝ้าย
ใช่
คาดหวัง
รู้เลยนะคะ
ยานะ ซาจ้าโอ้ยลูกปันจ๋า ปัน
น้องมุดแล้ว
รู้หนูเรื่อง
ขอคำนึงขอคำนึง รักนะคะ เฮ้ยไม่คิดว่าพี่ฝ้ายเป็นขนาดนี้อะ
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
ไม่ได้เจอนาน
ไม่คือแบบว่าเมื่อกี้เราเจอพี่ปันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคือพี่ปันมาฝ่ายเฮ้ยอย่างเงี้ยงงมาก
คือไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะมาวันนี้ไง
แต่ว่าตามจริงแล้วเนี่ยในสคริปต์อ่ะเขาก็จะบอกเราว่าให้แบบมาทำกิจกรรมใช่ป่ะจริงๆก็เอะใจตั้งนานแล้วว่าเอ๊ะมันเป็นเกมคอนโดไม้แล้วก็ดึงออกอะไรเงี้ยแบบไหนอะพี่ของเล่นอะไรเงี้ยยังไม่เห็นตั้งแต่ตอนมาอะไรเงี้ย สรุปก็คือไม่มีกิจกรรมแต่ว่าเรามีสิ่งที่พีคกว่านั้นเป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆจากไลฟ์นี้
ยังไงคะ
ก็คือว่าทุกคนเห็นการ์ดที่เราเขียนไหมคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ
ค่ะเห็น
ใช่ทุกคำที่เราเขียนในนี้ถึงใครเราจะต้องไปพูดให้เขาฟัง
บ้าปะเนี่ย
แล้วก็คือทุกคนวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราพาไปห้องซ้อมเต้นของเรา เขาซ้อมมาอยู่สดๆเลยตอนนี้
ทุกคน
เฮ้ยทำอะไรกันอะ
สวัสดีค่ะ
ขอเชิญน้องสาวผมฟ้าเลยค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่ฝ้ายจะบอกให้ใครคะ ผู้ใดเอ่ย
เขียนถึงสาจ๋าแต่ว่าต้อง
เป้ไม่เป็นไร
มาก็เป็นคนไม่ค่อยเขียนไม่ค่อยเก่ง ถึงสาจ๋า หนักไหมคะ แบกความหลวงเอาไว้นั่นหนักไหมคะ บอกว่าขอบคุณที่เป็นปันที่แสนดีเสมอ
เฮ้ยเดี๋ยวจี้เป็นแบกใครปะ แค่เห็นแค่แบก
แต่จริงว่าไม่ฝ้ายหลวงกว่าหนูอีก เอาแล้ว น้องมาค่ะ
เป็นคนเซ็นเซอร์
ก็ อยากขึ้นเอาชีวิตกันอีกแล้ว
แรงมากๆชวนขึ้นโอชีเว
ก็
ขอให้พี่
มีความสุขมากๆกับทุกๆเรื่องที่พี่ ทำนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จกับด้านเพลงที่พี่อยากทำสาธุ อย่าทำฉัน บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่ะ แต่ว่าเราก็ยังขอเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ ให้น้ำหนึ่งโทรดีกว่าคนนี้
เออ
ใครคะมันเกิด
โทรหาพี่จ๊อบ
หนึ่งรับแล้ว
แล้วหนึ่งเดี๋ยวโดนทำโทษอีกรอบ นะ
เอ้า
นับแล้วเนี่ยนับแล้ว
โทรหาใครโทรหาใคร
พี่โอ๊ต
เมื่อวานไงวันเกิดใครอ่ะโทรไปแฮปหน่อย
แล้วนึงนะสุ่มฉันก็คือ
จะรับเหรอ
ฮะ
จีจี้ this is tennis
โทรชนกัน
นี่อะไรเนี่ย
โทรชนกัน
แป๊บนึงรอแป๊บ
เอาไง อ่ะ
รับไหม
งั้นเจนิดก่อนงั้นเจนิดก่อน
อ้าว
จีจี้คุย
กดวางไปแล้วอ่ะ
ไม่พี่น้ำหนึ่งเนียนเลยนะ
เออเนียนเลยนะไม่ลาไม่ถึง
เราเล่นเกม
อ่ะมาน้องเนยรับแล้วเหรอน้องนุ้ยน้องนุ้ย อันนั้นหนึ่งหาย อ้าว
ไม่พี่น้ำหนึ่งไปเตรียมแล้วตอนนี้
ตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกค่ะ
แน่
โนโนทำไมช่วง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเคภาพมา
แล้ว
อ่ะอันนี้คือต้องเปิดให้ อ่ะเพื่อนเขาบอกว่าเมื่อวานอ่ะวันเกิดอุ้ยเมื่อวานวันเกิดใช่ปะ เออเขาอยากจะอวยพรวันเกิด ใครอ่ะ
พี่ไงออกไปเลยเขาคือเราเองอย่างเงี้ย
อ่ะเป็นตัวแทนใช่ไหมคะทุกคนหรือว่าอะไร
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
อ่ะเป็นตัวแทน ในวาระดิถี ปีใหม่ วันเกิดนะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆอายุมั่นขวัญยืนทำอะไรก็ราบรื่น ลื่นปืนลื่นปืนนะจ๊ะ ทุกคนมีอะไรฝากบอกไหมคะ
มีความสุขมากๆนะ
เพื่อนๆบอกว่ามีความสุขมากๆนะ Happy Birthday อ่ะทักทายประชาชนในไลน์หน่อย
อันนี้คือเขาจะได้ยินเสียงเราด้วยเหรอ
ได้ยิน
สวัสดีค่ะ
อวยพรวันสงกรานต์ก็ได้ เธออวยพรวันสงกรานต์ให้กับประชาชนที่ดูในไลน์
สงกรานต์นี้นะคะก็น่าจะต้องอยู่บ้านกันก็ ขอให้อยู่บ้านกันอย่างสนุกสนาน ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
เพื่อนสนุกยังไงอ่ะเพื่อนสนุกยังไงก่อน
เปิดไลฟ์ดูเนี่ยไลฟ์เปิดไลฟ์ BNK ดู
โอเค
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เรียนเหรอ
ไม่ต้องใช่
เขาบอกว่า
ไม่ได้โทรเลย
จบแล้วหมดเวลาทุกคน
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
จ้าจ้า
บ้านเธอเป็นหวานชื่อ
ต่อสีให้พูดถึงใครต่อสี เมื่อกี้เห็นขึ้นมาว่าให้พี่มินบินพูดถึงพี่เนย
เฮ้ยบ้าบอ
เก็บอาการหน่อย
ไม่รู้เลยอ่ะ
ทุกคนก็พูดด้วยกันดิ
แล้วมาแล้ว อุ้ยหน้าแดงอ่ะ
ปัดแก้ม พูดถึงเนยพูดบ่อยช่วงนี้พูดถึงเนยบ่อยมากเลยเนยก็เป็นคนที่
ไม่ใช่
คนช่วยกันพูดเลย
เอาพูดเลย
เป็นคนเฮ้ย เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่น่ารักมากๆแล้วก็เป็นคนที่มีพลังบวกเอฟเฟกต์เยอะเหลือเกินเลย เป็นคนที่มีพลังบวกแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ย ก็ เป็นคนที่เราถูกชะตาแล้วก็ฉันจองคนนี้มาตั้งแต่แรกแล้วก็รู้สึกว่ายิ่งรู้จักก็ยิ่งรักเขาอะไรเงี้ย
เธอจองคนที่มีเจ้าของไม่ได้ป่ะ
ใช่ไหม รู้จักเปล่า ทิปเปิลโน โนอุ๊ยอะไรพูดอะไรไปอ่ะเปล่า
แอบมมมมมแล้วก็
รักคนมีเจ้าของแอบมอง
อยู่จุ๊บวัน
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้าน
อะไรก็อยู่จุดนี้แล้วก็รักเขาแล้วทุกวันนี้เขาก็ตอบรักเรากลับบ้างแค่นี้พอใจแล้วค่ะ
โอเค
สบายใจแล้ว
มินแล้ววีล่ะ
เออวีล่ะหลังๆอ่ะคืออะไร
คือวันนั้น
เยอะแยะเยอะแยะเลย
จับได้คาหนังคาเขา ว่ามินมินมันมานอนกับวี ที่หอเรา
โอ้โห
พี่บอกว่าจะมาหาผักก็ไม่มาสักที
สี่
เธอกับเขาเหมาะสมกันดีแล้วถูกแล้วที่เธอเลือกคนที่ดี
มินไปนอนหอคนอื่นอย่างนี้ไม่ได้
เลือกเขาไม่เลือกน้องไงทำไมทำอย่างนี้
ก็ผลักกลับบ้านไปแล้ววันนั้น
ไม่ต้องเลยตั้งนานบอกให้มาบอกนี่เดี๋ยวมาพรุ่งนี้นะสรุปโอ้โหหายจ้อยเลย หายไปหายไปแล้วก็หายไป
เธอต้องเอาของกินมาล่อ
ค่ะ
เธอต้องเอาของกินมาล่อ
ซื้อมาเต็มตู้เย็นเลย แล้วก็ไม่มา ไม่มีอ่ะเลย ไม่อ่ะอยู่หอเดียวกันแล้วแหละ
볼 거야.
뭐야, 내가 먼저 보고 있었잖아.
뭐야, 내가 먼저 보고 있었잖아.
왜 이래?
왜 이래?
따라하지 마.
따라하지 마.
아, 하지 말라고.
하지 말라고.
Happy Valentine นะคะทุกคน ให้ดอกไม้
สั่งให้ฉันต้องหยุดรักเธอ เท่ากับฉันต้องหยุดหายใจ